แล้วว่ามันสนุกอะจังหวะมันแบบมันได้อะผู้แล้วผู้เวลาผู้หญิงเต้นอะเขาจะสะบัดผมก็เหมือนกันครับ
ตอแหลมากเจ็ดวันเจ็ดคืน มีงานทุกวัน Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับปุกกระบอกนะคะ
Welcome to P P M Channel
ใน recap เพลง
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไร
เกี้ยวพาราสีจะลาติโนอะไรอย่างเดียวเลย
Yes.
<laughs> ในหัวมีแต่ลาติโน
พี่ฮอต feat SPRITE นั่นเองนะคะ
เออ
Produced by Nino
ฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงเพลงมาเฟียสเปนเป็นลาตินลาตินเหมือนกัน
เราเรานึกถึงอันนั้นด้วยวินเซนโซ กาซาโน
อ๋อ
ใครไม่เคยดูไปดูนะคะใน Netflix คือแบบดีมาก หมายถึงพระเอกงานดีมาก
แต่ว่าเป็นลาตินลาตินแบบว่า เอ็ม วี อ่ะดูเป็นเหมือนสุลต่านทัชมาฮาลอะไรอย่างงี้ไหม
จริงๆ คือมันแนว
แบบฮาเลมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันคือฮาเลมที่ถึงบอกมันอยู่มันมันคล้ายๆกัน อินเดียเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เราก็เต้นอินเดียก็แนวนี้ คือเขาจะเป็นแนวฐาน
อืมรวยๆอ่ะรวยๆอ่ะ
ใช่ ก็คือแบบตอนนั้นที่บุมไปรำงานแต่งอินเดียทุกคนงานแต่งอินเดียค่ะเจ็ดวันเจ็ดคืน มีงานทุกวัน คือเขารวยเนี่ยเขาก็คือแบบโชว์เขาโชว์อันนี้คือมันเป็นการโชว์ความรวยเขาจริงๆนะเจ็ดวันเจ็ดคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่า สถานที่ที่ถ่ายอ่ะบูมรู้สึกหนึ่งถึงที่ที่หนึ่งที่สมัยก่อนที่เข้าสารที่เมื่อก่อนไปเที่ยวเลยนะ เป็นเป็นเหมือนคล้ายๆแนวฮาเลมเหมือนกันอะรู้จักปะร้านบอมเบย์บูธรู้จักปะเออ
รู้ รู้ดูบารากูเยอะๆเออ
ที่ ดูบาลากุยใช่ใช่แต่ตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะคือตอนนั้นคือแบบเหมือนบูมไปอยู่นั่งเฉยๆอะเพราะบูมไม่ยุ่งกับแอลกอฮอล์หรือดูดอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะ
เออ ผมก็เหมือนกันครับ
ตอแหลมาก
เดี๋ยวนี้ด่าเราแบบนี้เหรอ
เราเล่นเราเล่นเท่าทีโอเค เรามาดูเนื้อเพลงนะคะ เกี้ยวพาราสีนะคะ
ฉันจะไปขอเธอถ้าจบด็อกเตอร์
มามาเต้นลาติน เพราะอันที่จริงชอบเธอ เต้นลาตินอะเธอเคยเห็นซุมบ้าปะที่มันจะแบบแต่แบบเต้นแบบนี้คือออกกำลังกายทำให้ผอมได้นะเว้ย ถ้าจบด็อกเตอร์อะก็จะไปขอ ถ้าไม่จบด็อกเตอร์คือ
ถ้าไม่จบด็อกเตอร์ก็ไม่ขอฉุดเลย
ชุดเลยใช่ไหมผู้หญิงอะไรตี้จัดชอบนั่งตักลมกับ
เออ
chopper ขับรถบึ้งบึ้งบึ้งขับรถ chopper อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ตักลมกินลมชมวิวติจัด ถึงแม้ผมจะเสียใจขอร้องอย่าเพิ่งบล็อกเบอร์ ก็คืออย่าเพิ่งบล็อกเบอร์นะคะ
อืม
ต่อไปท่อนท่อนพีฮอนนะคะอาซัมมาลาเฮมิการิโตมิการิโตเนี่ยแปลว่าที่รัก
อ่า
มาออกกำลังแขนน้องอย่าขี้โกง
Yes.
ออกงี้ป่ะยก
ไม่เลยเดี๋ยวไป
ยกเวทไงยกเวทเนี่ย
ก็เธออย่างนี้อย่างนี้ที่รักไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้
เราเล่นแบบ ไม่มันไม่เหมือนกันถ้าเล่นท่านี้เราจะเอาตรงนี้ไง
ต่อไปนะคะ แอบเหลือบไปเห็น you drunk ที่ Mezzanine Floor คือหมายถึงสถานที่เหรอ หรือที่ไหน
เห็นเธอเมาอยู่ที่นี่ที่แบสแนน
แม่สีดา just dance ไทยลาติโนโอ้โหแม่สีดา
น่าจะเหมือนแบบแทนผู้หญิงไทยอะไร
แทนผู้หญิงไทย just dance แบบไทยลาติโนไงโอสีดาสีดาไทยลาติโนอ้าวทุกคนมา
อืม อืม
dance ไทยลาติโน
คือเขาน่าจะนิยามเพลงนี้เป็นสไตล์ไทยนะสไตล์ไทยลาติโน่นะเออ
อืม มิการิโตแค่พี่หยอกล้อเกี้ยวพาราสีอ่ะหยอกล้อเกี้ยวพาราสีพี่ฮอตนะคะ ช่วยบอกแฟนน้องนะ ไม่ต้องกรีดพี่จัด meeting ทุกวันอาทิตย์ น้อยไปป่ะ
จริงๆ meeting ก็คือประชุมใช่ไหมแต่เราว่าน่าจะเป็นปาร์ตี้มากกว่าน่าจะเป็นปาร์ตี้มากกว่า
กินเหล้า อย่างว่องเนี่ยทุกวัน
ทำงานเหรอ
กินเหล้าหากมาสบตาระยะประชิดถ้าเธออยากเมาก็ชน
เตกิล่า
เตกิราเตกิรานี่คือ
ก็เล่าแหละ
อย่าช้านักสิอย่าโลเลอย่าช้านักสิอย่าโลเลขยับก้นไปด้านขวา Burn Babylon ดีกว่าอืม Babylon นี่ Burn Babylon นี่เป็นเป็นเพลง ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะขยับก้นไปด้านขวาเต้นเต้นเพลงนี้อะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็ระบำบัมบัมให้โลกใบนี้ต้องจำเมื่อเขาก็เต้น
อ่า แล้วเราบัมบัมบัม
คนละคนละเพลงคนละเพลง
บัมบัมบัมเท่านี้ก็ติดอะ
ก็ดูดู finale พี่อยากกวางเหลียวหลัง
ดูดูดีที่สุดอะไรอย่างงี้ป่ะดู finale เราก็เลยอยากกวางเหลียวหลังรู้จักกวางเหลียวหลังไหม
อืม รู้ไม่ต้องไม่ต้องทำให้เราดู ยั่วยวนยังเนี่ยแหละ target พี่จะทำให้หนูเสร็จถ้าพร้อมแล้วก็ uno dos tres อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะแล้วก็ท่อนของ
ไม่รู้แปลว่า
เจ พี วัน เหรอ Original Thai Style Latino มาเกียวพาราสีมาเกียวพาราสีมามามา dancing ของของคนนั้นอะ
อืมอืม
ที่บอกเป็นภาษาอะไรอะท่อนของสไปนะคะทุกคน When you move it around
เมื่อคุณย้ายไปรอบๆเต้นไปรอบๆเห็นแสงดาวส่องสกาวน่าจะเต้นอยู่แล้วก็แบบย้ายไปเรื่อยเหมือนในงานปาร์ตี้อะครับแต่ว่าข้างบนแบบเห็นดาวเมาอะไรเงี้ย
วิบวับวิบวับอ่า สะบัดเอวให้ผิวไหวไปกับไทย Latino sound อันนี้คือไทย
อืมอืม
Latino sound beat เนี้ยใช่ไหมลอยนี่กับพี่ปอนเอ้าว่าเพื่อพี่บ้าวว่าไงโถยต้าความรักที่มันสุดยอดทางพร้าวสุดยอดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยาก
อ่า
Yes.
พาเธอไปเต้นลาตินนั่งชิลดูดาวค้างฟ้าเดทกันอยู่
สรุปจะเต้นละตินหรือจะไปนั่งชิลคนละเรื่อง
ก็ไปทั้งเต้นลาตินด้วยแล้วก็นั่งชิลก่อนนั่งชิลก่อนแล้วไปเต้นลาติน
อ่า หรือเต้นละตินก่อนแล้วค่อยไปชิล
เออได้หมด
เอออะไรก็เอาอะ
เดทกันอยู่บนเครื่องบินพี่ไม่ได้ดูเพี้ยนแค่ดื้อยา
<laughs> ก็เหมือนแบบยามันช่วยไม่ได้แล้วไงคือบ้ามากอะยาจนดื้อยาแล้วยาก็ควบคุมเราไม่ได้แล้ว
อ๋อ พากินที่ภัตตาคารมีทั้งอาหารที่หรูหราใครๆก็เรียกฉันซุปตาใครก็เรียกฉันซุปตา
อ่า
อ่าแล้วเพลงก็เป็นอะไรที่แบบมีความสนุกอะเนาะเกี้ยวพาราสีหยอกเย้าผู้หญิงหยอดอ่อยเฮา
แต่เราชอบเพลงสไตล์นี้นะลาติโนอะไรนะตั้งแต่มาเฟียสเปนละสไตล์แบบสเปนสเปนละตินละตินเนี้ยแล้วว่ามันสนุกอะจังหวะมันแบบมันได้อะผู้แล้วผู้เวลาผู้หญิงเต้นอะเขาจะสะบัดเอวอะไรเงี้ย
อืม เราเต้นให้ดูปะล่ะ
ตึ๊ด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 อย่างนั้นอะ
เธอไม่เคยเห็นเราเต้นเหรอ
ได้จะเต้นเมื่อไหร่ชุดด้วยนะเอาไว้พร้อมแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปให้
โอเคจบไปแล้วค่ะเพลงนี้ก็เป็นเพลงสนุกสนุกความแบบสีสันอะไร เอ็ม วี ให้เราดูมันความแปลกใหม่อ่ะมันเป็นความแปลกใหม่ด้วยนะ
ความลาติโน อ่าอ่า
สำหรับวงเป็นความแปลกใหม่ด้วย
ไทยลาติโนซาวก็ไปฟังเพลงนี้กันเยอะนะครับทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
บาย
ตึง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 